สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับอันนี้มาอีกครั้งนึงครับก็คือต้องเตรียมการใส่ถุงใส่อะไรไว้เสร็จเพราะว่า
ไว้ก่อน
ไม่ให้คุณ รู้สึกอ่ะแล้วเอามาให้ทำไมเนี่ยเอาไปเก็บหลวงพ่อกลวยเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวจะงงไปด้วยอันนี้คือพระรอด พระชัยก็รู้อยู่แล้วเนี่ยพระรอด ทำไมต้องให้เขียนน่ะ อันนี้ก็คือพระรอดนะฮะเดี๋ยวจะใส่เกศนะอันนี้คือพระที่ วิธีใส่เกศก็คือผมต้องจับได้ยานน่ะ แล้วให้รู้ว่าวิ่งเข้าตัวผมเนี่ยแรงขนาดไหน จะมีระดับของเขาฮะ เนี่ย ต้องนิ่งนิดนึงนะอันนี้ต้องเขียนชื่อป่ะเนี่ยพระรอดเนี่ย หรือรู้แล้ว
รู้แล้วพระรอดแต่ระดับไม่รู้
พระรอด
ไม่ต้องเขียนอาจารย์พระรอดนะรู้รู้
เขียนไปแล้ว อันนี้ซุ้มกอรู้ใช่ไหม
ใช่คุ้มกอก็รู้
อ่ารู้ก็ไม่ต้องเขียน
แค่เขียนระดับ วางนี่เลยอาจารย์
เอออันนี้ซุ้มกอนะสวยไหม อ่ะแต่ต้องมีกูไว้ไม่จนต้องเป็นระดับ A นะฮะถ้าต่ำกว่านี้จน <laughs> พุทธคุณไม่แรงพอนะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะใส่พระแท้ก็ยังดีกว่าพระเก๊แน่นอนครับ ทีนี้ใครจะบอกคุณได้อ่ะถูกไหม เนี่ยระดับเนี้ยมีอาจารย์ที่ไหนบอกคุณได้นะเซียนพระไหนบอกคุณได้ไม่มี อันนี้มันต้องรู้ด้วยญาณนะฮะ ญาณจะสินจิตที่ผมฝึกมาเนี่ย แล้วไม่ได้รู้แต่คนเดียวผมสามารถที่เอาพระ A B C แตะถ่ายพุทธคุณให้คุณรับรู้ได้เฮ้ย A มันแรงจริงนะวิ่งเข้าล่างผมแรง B เออน้อยลง C น้อยสุดเงี้ยคุณรับรู้ได้เองเลยสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันพิสูจน์ได้หมด เป็น B บวก
นะอาจารย์เอ
อันนี้เป็นสมเด็จปกโพรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขียนเขียนแล้ว
รู้จักรู้จักนะ
ครับ ใน A เนี่ย
ไม่รู้ก็นั่นแหละ
A ผมจะแยก
ไม่รู้หาเอาเอง
B บวก
อ่านี่เป็นสมเด็จยุคปลายนะฮะ ก็ยุคปลายส่วนมากก็จะเป็น B บวกสมเด็จพระระฆังอ่ะ คุณต้องหาให้เจอสมเด็จยุคต้นซึ่งสมเด็จยุคต้นเนี่ยแตกหักมาถึงยุคนี้เกือบหมดแล้วนะเพราะว่าในยุคนั้นสมเด็จพระจันทร์โตท่านไม่ได้ใส่ตังอิ้วนะสมเด็จนะในเฮงอ่ะหลวงพ่อจันทร์เจียนายยังไม่เข้ามาแกะบล็อกสวยๆให้ยังไม่มีใครแนะนำให้ท่านใส่ตังอิ้วท่านก็ทำแบบเหมือนกับลองผิดลองถูกไปเรื่อยฮะนะครับอันนี้พระเปิม พระเปิมนี่ไม่น่าใส่แต่สวยนะ เนื้อหาสวยค่อนข้างสวยนะพระเปิมนี้ไม่ไม่น่าใส่เป็นบีลบ อันนี้ไม่ต้องตรวจ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นพระเกจิสร้างนะเป็นผงสุพรรณ เป็นเหมือนว่าผงสุพรรณเคลือบอ่ะ เหมือนกูวัดใหญ่อ่ะ อันนี้จะเป็น B บวก นะเนี่ยพวกเนี้ยคือผมจำจับพระเป็นพันๆองค์แล้วผมจำ ระดับความแรงพุทธคุณได้หมดอะระดับนี้จะเป็นระดับไหนอะไรอย่างนี้ พระรอดกูอุโมงค์นะที่เขาเช่าๆมาเนี่ย จับทั้งหมดยังไม่ค่อยจะแรงเลย เพราะแต่ละองค์เขาจะเป็น B ลบเมื่อกี้ลองจับกันทีแล้ว อืมเป็น B ลบจริงเลยถ้า C จะเบากว่านี้แต่ถ้าจับเป็นกำเนี่ยทั้งกำมือเนี่ยหลายๆองค์เนี่ย ระดับความแรงก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเป็น A บวกเลย เพราะหลายองค์
ไหน เอ บวกเหรอ
แต่ต้องใส่หลายองค์ไม่ใช่ A บวกขึ้นทุกองค์กี่องค์อะนะ
อ๋อ
B ลบกี่องค์ก็นับดูดิ
หนึ่งสอง
นะ B องค์ละ
สามสี่ห้าห้าองค์
B ลบ อืมห้าองค์นี้จะเป็น A บวกก็จริงไหมล่ะ
เอ บวก
ต้อง
ก็แสดงว่าใส่ควบ
คุณพูดใครจะไปใส่ขนาดนั้นน่ะ
แต่ห้าองค์มันเบาไง
อ่ะ ใช่เบาก็สมมติว่า B ลบสององค์ก็เป็น B ธรรมดา B ลบสามองค์เป็น B บวกลองไล่ดูนะฮะผมจะไล่ให้คุณดู B ลบสี่องค์ก็จะเป็น A ลบ B ลบห้าองค์ก็จะเป็น A เห็นไหมไล่ได้ใกล้เคียงไหม A เป็นระดับ A เมื่อกี้ผมบอกเป็นประมาณ A บวกใช่ไหม อันนี้เหรียญอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้เป็น B บวกเหรียญอะไรไม่รู้นะเจ้าตัวเขาเดี๋ยวเขาไปอ่านเองอะเพราะว่าเหรียญเนี่ยส่วนมากจะมีการเขียนอยู่ในเหรียญนะฮะ อันนี้พระอะไรพระนางพญา อู่ทองออกศึก นางพญา อู่ทอง หลวงพ่อจง อ่าอันนี้จะเป็น A นะเนี่ยลูกศิษย์ที่เขาไม่รู้พระผมต้องบอกเขาอย่างเงี้ย อ่า A ครับนางพญาอู่ทองออกศึกหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกรุ่นนี้บุกเสกแจกทหารรุ่นไปสงครามอินโดจีนฝรั่งเศสนะครับ ที่เขาเรียกว่ากองทัพฐานผีอ่ะ ฐานไทยเนี่ยยิงปุ๊บล้มลงไปลุกขึ้นมายิงโต้ตอบอีกจนพวกไอ้ไอ้เนี่ย ศัตรูเนี่ยขยาดเลยเขาเรียกกองทัพฐานผียิงไม่เข้าไง คือเหนียว แต่ทางที่ดีพระเหนียวเนี่ยให้เป็นได้พระมหาอุดดีกว่าฮะยิงแล้วแชะพระเหนียวยิงออกนี่มาโดนกระสุนโดนตัวคุณคุณยังจุกเจ็บนะ เพราะฉะนั้นที่เขาเล่าในตำนานกองทัพฐานผีไงยิงแล้วล้มลงไปเพราะจุกไงจุกเจ็บแต่ไม่กระสุนไม่เข้าลุกขึ้นมายิงโต้ตอบอีกนะ นั่นคือฐานไทยที่ได้พระรุ่นเนี้ยของหลวงพ่อจงเนี่ย อันนี้เหรียญที่ไหนก็ไม่รู้ มันใช้มารถอะไรเนี่ย
เหมือนเดิมครับ
B บวก
สายสามห้า
อันนี้ให้เด็กได้เนี่ยแก้ฟันผุเนี่ยเบี้ยแก้รู้ป่ะเบี้ยไอ้หอยเนี่ย เออ B บวก อันนี้จะเป็น B อ่าเนี่ยเห็นไหม เขาก็ อาจจะปลุกเสกมานะ เหมือนพวกเบี้ยแก้อะไรทั่วไปอ่ะ อันนี้จะเป็น พิมพ์ไกเซอร์เอ้ยไม่ใช่สิ อกคุดเสียนบาท โอ้นี่หยิบได้ดีนะเนี่ยอกคุดเสียนบาทวัดระฆังยุคปลาย
ยุคกลาง
ยุคปลาย
อ๋อยุคปลาย
ถ้าอกคุดเสียนบาทวัดระฆังก็จะมีเส้นนะถ้าบางพรมมันจะไม่มีเส้นฐานใต้นี้ นะวิธีสังเกตแล้วบางพรมจะมีคราบ อันนี้จะเป็นต้องเขียนให้เขาอะ เขาไม่รู้หรอกอกคุด อกคุดเสียนบาท ไม่ใช่ไกเซอร์นะ ไกเซอร์จะเป็นอีกแบบนะไกเซอร์จะเป็นหัวตุมๆ หัวมนๆตุมๆแล้วมีหูใบสีอันนี้จะเป็นอกคุดเสียนบาท
คุดเตียนบาท อืม
มีฮะ
คุดเตียนบาทก็คือสามแยกใช่ไหม
เออเออหูแบบมนุษย์ต่างดาวอ่ะสามแยกอ่ะ
อ๋อ
หัดจำบ้างเวลานั้นน่ะ ไม่ต้องถามกันบ่อยๆก็วันละครั้งอะสิ
เนื้อคล้ายๆกับวัดระฆังเลยอาจารย์ เนื้อเนื้อเรียบเลย
วันละครั้งอันนี้เป็นผงสุพรรณ นะ ที่ไหนไม่รู้น่าน่าจะเป็นหลวงพ่อดีวัดพระรูปหรือเปล่าอันนี้มันอยู่ในถุงนะเนี่ยผมดูไม่ถนัด โอ้โหเนี่ยใครอยากศึกษาพระเนี่ยนะ คุณ หลวงพ่อดีวัดพระรูป คุณมาดูผมไลฟ์ผมเนี่ยนะ หลวงพ่อดี
เฮ้ยทำไมหลุดออกเงี้ย ยังไม่ได้ใส่อะ
อืม เนี่ยมันจะช้าตรงนี้ฮะเพราะว่าพระใหม่ไม่ต้อง พระใหม่ไม่ต้องอันนี้บวรนิเวศป่ะ เนี่ยเหมือนพระวัดบวรนิเวศพระไพรีพินาศใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยพระใหม่ก็ไม่ต้องเขียนเกรดให้ก็ได้ เห็นไหมพระใหม่เนี่ยจะเบาฮะเป็น B B ลบเงี้ย น้อยกว่า B ด้วยซ้ำเนี่ย โอ้ B B B จับแทบไม่ขึ้น
ซุ้มกออาจารย์ นี่คือ
พระใหม่ไง
บีผ้าใหม่
อืม คุ้มกอนี่เป็น B บวกเห็นไหมฮะมันต้องค่อยๆจับอะมันคือมันต้องยอมเสียเวลานี่ก็พระใหม่ป่ะเนี่ย สมมติว่าโต๊ะนี้จะมาจะค่อนข้างจะเป็นพระไปทางพระใหม่นะวัดอาสาสงครามอ๋อวัดอาสาเนี่ยพระประแดงไงอาจารย์รู้จัก ก่อนเคยขี่สำล้ออยู่พระประแดงตอนเด็กๆอ่ะ ขี่สำล้อถีบนะ ก็เป็น B วัดอาสาวัดคันลัด รู้จักไหมวัดทรงธรรมเนี่ยพวกนี้อยู่พระประแดงคนพระประแดงฟังเนี่ยรู้เลยว่าผมอยู่มาจริง วัดโปรดเกตเชษฐารามเนี่ยแถวนั้นแหละวัดพระประแดงทั้งนั้น เขตพระประแดงแหล่งมอญทั้งนั้น อันนี้
นางพญาอู่หลง
อู่ทองนี่อู่หลงเนี่ย
อ๋ออู่อู่ทองหลวงพ่อจง
เออ เออหลวงพ่อจง อันนี้ก็เป็น
ระดับ เอ ผมจะใส่นี้
อืมเอ หลวงพ่อจงเหมือนกันเป็นนางพญา
เอ ก็คือว่าเหลือเฟือแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็น B บวก เนี่ยมันมันต้องค่อยๆอย่างเงี้ยฮะผมก็ ทำใหม่ไม่ต้อง โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
ไม่รีบอาจารย์
กุเจดีเล็กหรือเปล่าอันนี้นะต้องไป คือวันชัยต้องขยันที่จะเข้าไปดู Google อย่ามาถามอาจารย์อย่างเดียวนึกออกไหม เข้าไปดูว่าเนี่ยพระพิมพ์เนื้อผง นะ
ดูบ่อยๆใช่ไหม
อะไรเงี้ยเออเข้าดู Google เนี่ยถ้าถึงจะเก่งแล้วไปเทียบ เนี่ยจริงๆด้วยน่าจะเป็นกูเจดีเล็กเนี่ยที่ระดับเป็นระดับ A เนี่ย บางคุณพรหมส่วนมากจะเป็นระดับ A นะ
อืม บางขุนพรหมเหรอ
เออกูเจดีเล็ก
ได้นะ เอ ธรรมดา เอ ลบ
A ลบ บางคุณพรหมจะเป็น A อยู่ A A A บางคุณพรหมอ่ะแท้ๆกู A บางคุณพรหมจริงอ่ะพศสองพันห้าร้อยที่เปิดกูมาเป็น A แต่นี่เป็นกูเจดีเล็ก เพราะว่าคาบเป็นบางคุณพรหมคาบบางคุณพรหมเนื้อดินจะแดงๆนั่นแหละเหมือนสนิมอ่ะ
อืมอยากออกสนิมแดงอาจารย์
ใช่
อาจารย์นี่นะ เห็นอยู่
อืมอันนี้แย่มากเลยแล้ว C จับยากเนี่ยต้องบอกไหมสวยๆเงี้ยยังเป็น C เลย นะแล้วใครจะรู้ใครจะบอกคุณได้พระอย่างเงี้ย อันนี้เสมา ปกโพเชียงแสนเนื้อดิน
อันนี้กุกุเจดี
อ่ะ อืมเจดีเล็ก
เจดี ผมจะไปเขียนเพิ่ม ไม่อยากได้แล้วมั้งกิบพี่เนี่ยเป็น B ลบ B ลบ
ไม่รู้สิ ต้องไปแบ่งกับเขาป่ะล่ะ
เขาจะเอาผมให้เขาเลือกเอาเลย เขาเขาบอกในอยู่ในนั้นไง
บี ลบ พระเนื้อทองเหลืองอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นพระใหม่นะหลังชินบัญชร ก็คือเกจิสร้างนะครับ อ่าแต่มีพุทธคุณนะ ก็โอเคในระดับหนึ่งก็คือ B บวก พระนาคปก
อืม
พระนาคปกองค์นี้สวยฮะเป็นพระใหม่เห็นไหมพอพระใหม่จะเป็นแค่ B B ลบ อยู่แค่นี้เต็มที่ไม่เกิน B บวกหลวงพ่อพัดก็เหมือนกัน พระที่สมัยก่อนน่ะจะเป็น A เยอะฮะหลวงพ่อคูณเนี่ยถ้ามีตะกรุดจะเป็น A ลบถ้าไม่มีจะเป็น B บวก นี่อย่างเงี้ยเป็น B ไม่รู้เก๋าป่ะเนี่ยไม่รู้พระอะไร อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือจับรู้อ่ะผมเป็นคนที่จับพระรู้อ่ะแต่ผมไม่รู้พระอะไร
อาจารย์ชัดมันมันขยายชัดกว่าอาจารย์ลองดู
ไม่หรอกนี่สองนี่สองเลนฉันไม่เปิดสองเลนเองอ่ะเออ
อ๋อ ตอนนี้ชัดแจ๋วเลยของพี่อดิศักดิ์ซื้อให้
นี่แจ๋วกว่าก็นี่ไงวันชัยดูดิสองเลนมันขยายมากกว่าเลนไหมล่ะ
อืม
อาจารย์ไม่ได้ใช้สองเลน อืมใช้ก็ได้เอาคู่กันเนี่ย อันนี้คือ เป็นพิมพ์คะแนนที่ไหนก็ไม่รู้น่าจะเป็นผ้าใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยจับไปเนี่ยเป็น B ลบเห็นไหม มันไม่มี พระที่แบบใหม่ๆเนี่ยไม่พุทธคุณคือเหมือนกับว่า พระยุคนี้เล่นโซเชียลบ้างเล่นอะไรบ้างติดกิเลสหมดนะฮะ
ถ้าใส่ดวงเดียวอะอะ
ทำให้จิตท่านไม่นิ่งไม่ว่างพอไม่บน
อาจารย์จะจับยังไงอ่ะ
ถอดมาทีละองค์นี่
เอาออกเนาะ
อืม
องค์ใหญ่ พี่ใหญ่เขาจับใส่
ติดพี่ใหญ่คล้องอ่ะ นอนไปแล้วมั้ง
เขาจับใส่พิมพ์เดียวกันเอาใส่เลยครับบอก ห่วงนะมั้ง
อืม
นอนเยอะ
บีบวก อ้าวนี่เขตชโยนี่มันอยู่กับวันชัยเว้ย อาจารย์ก็มองมองอยู่ตรงนี้
ไป
รู้สึกจะไป หลวงปู่ทวด
แรงนะ
ไม่แรง
ไม่แรงเหรอ
หลวงปู่ทวดตรงนี้ซี เห็นไหม เป็นพระใหม่ไงฮะพวกพระใหม่เนี่ยมันยาก อันนี้ซุ้มกอเก่าหน่อยเป็นกุด้วย เออค่อยชั่วหน่อยเงี้ยซุ้มกอเก่าเป็นกุ A ลบ แยก A ไว้
เอเหรอ
A ลบ
มันใหญ่ไป
เนี่ยเห็นไหมพระใหม่ได้แค่ C อย่างเงี้ย B ลบเห็นไหมผมบอกคุณไง ยิ่งนานวันเนี่ยพระเกจิเข้มขังยิ่งจะหมดไปนะเพราะว่าพระรุ่นใหม่จะติดกิเลส เล่นโซเชียลเล่นอะไรเงี้ยไปหมดอะศีลเสริญ เอาแค่พวกเราเนี่ยอุโบสถศีลเนี่ยการดูหนังฟังเพลงยังขาดไปข้อเลยเหลือเจ็ดจากศีลแปดเหลือเจ็ดแล้วพระท่านสองร้อยกว่าข้อจะเหลือไหม พอศีลขาดเนี่ยใจไม่บริสุทธิ์เงี้ย เล่นด้วยความยินดีเงี้ยนั่นคือกิเลสถามว่าผมเล่น TikTok ผมยินดีไหมผมไม่ได้ยินดีแต่ผมต้องเล่นเพราะผมต้องการไปพบสื่อไปหาสื่อไปหาคนดังให้ช่วยพาผมไปเข้าสื่อบอกวิธีช่วยประเทศชาติผมจำเป็นต้องเล่นด้วยความไม่ยินดีนะ ผมก็เล่นไปงั้นล่ะ คุณยังเห็นว่าผมไม่ค่อยอะไรมากมาย นะ แล้วผมก็ไลค์เพื่อนเรื่อยมีน้ำใจไลค์เขาแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยมีน้ำใจไลค์ผมหรอกเขาคิดว่าผมเป็นคนประหลาดเพี้ยนหรือว่าอะไรเงี้ยคุณอย่าตัดสินผมด้วยการเห็นแค่ปก นะคุณจะรู้ได้ไงถ้าคุณพิสูจน์มาผมใช้รูปใบเดียวช่วยคนได้ทั่วประเทศเงี้ยมันเป็นอานิสงส์ไหม สมมติว่าแพทย์วงการแพทย์สาธารณสุขเขาช่วยไม่ได้เงี้ยคุณใกล้ตายแบบผู้ว่าสมุทรสาครแล้วผมช่วยได้เงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีไหมต้องมองตรงนี้ฮะมองการช่วยคนอย่าไปมองวิธีการ มองวิธีการคุณรับวิธีการพวกผมไม่ได้หรอกเพราะคุณมันเรียนมาทางหัววิทยาศาสตร์ นะ ผมก็ไม่ได้คนเชยนะผมเรียนจบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์เด็กนิเทศศาสตร์นี่หัวสมัยใหม่ทั้งนั้นนะฮะเรียนมาทางสื่อทางอะไรเงี้ยก็เห็นผมจัดรายการดีเจไหมรายการผมนำสมัยเลยไหมล่ะได้ดูไหมคลิปของอาจารย์ วันชัยได้เห็นไหมเห็นไหม มิกเพลงไอ้เมกยาจุดกันเมียอะไรเห็นไหม
ผมอัด ผมเก็บไว้หมดแล้วของอาจารย์
ถึงบอกกันเนี่ยผมไม่ได้คนเชยเพียงแต่ว่าผมมาบรรลุธรรมตรงนี้แล้วผมรู้วิธีการช่วยเหลือคน โดยใช้รูปใบเดียวทางมิติจิตวิญญาณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพระ นะมันช่วยได้จริงๆงั้นดีกว่าไหมคุณมารู้จักผมเนี่ยสักวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คนที่คุณรักเกิดเป็นขึ้นมาแล้วอยู่ในระดับแดงเหมือนผู้ว่าสมุทรสาครแย้มฝาโลงแล้วเนี่ยมันมีอยู่คนที่มาช่วยชีวิตเขาได้เนี่ยคุณว่ามันดีไหมล่ะ แต่พวกคุณไม่ไม่ยอมพิสูจน์กันไงผมก็เลยจนปัญญาไง จนปัญญาก็ต้องปล่อยไปผมก็พยายามไงสื่อไปหาใครใครก็ไม่เชื่อคุณชัยยาก็ไม่เชื่อคุณสุอารีราชสีมาก็ไม่เชื่อแจ็คสเปโร่ก็ไม่เชื่อมิสเตอร์บีนก็ไม่เชื่อผมเข้าหาหมดอะพิมพ์ภาษาอังกฤษคุยบ้างอะไรบ้าง คือผมต้องด้านหน้าไป ขอความช่วยเหลือพวกเขาอะแต่ในที่สุดก็ได้คำตอบว่าไม่เชื่อกูไม่เชื่อ นึกออกไหมไม่เชื่อก็นอนรอเตียงรอตายไปในอนาคตนะเพราะว่าเชื้อพวกนี้มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่มีใครเอาอยู่ ที่ผ่านมามันก็เอาไม่อยู่คุณเห็นไหม วัคซีนวัคซีนมันก็หลบภูมิต้านทานหลบวัคซีนได้เป็นไงมันฉลาดไหมล่ะมันต้องคนที่เขารู้ทันมันน่ะ เขาถึงเอาอยู่อย่างผมเนี่ยรู้ทันเชื้อพวกนี้วิญญาณเชื้อพวกนี้ผมรู้ทันหมดเลย เพราะผมเรียนมาสายปราบไอ้พวกนี้เป็นบีลบหมดนะวันชัยเนี่ย เนี่ย อาจารย์คุยอาจารย์ยังไม่หลุดเลยไหม <laughs> บีลบก็คือบีลบ มันบีลบหมดอ่ะพระไอ้ภูอุโมงค์อ่ะ
ลบเอาไว้ต่างหาก
อันนี้บี
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเอาทีเดียวถ้าถ้าเป็นเอ็มนี่เลยอาจารย์
อืม อันนี้จะเป็นพระอู่ทองเหมือนกันนะเนี่ยอู่ทองหลังเรียบเนี่ย เนี่ยนางพญาของหลวงพ่อดีป่ะเนี่ยมีสององค์นะ สไตล์เนี่ยพิมพ์เนี่ยมีสององค์มีหลวงพ่อดีกับหลวงพ่อจง หลวงพ่อดีท่านเป็นเกจิรุ่นหลังที่ สร้างเลียนแบบหลวงพ่อจงอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อดี เพราะว่าเป็นพุทธคุณ บี ถ้าหลวงพ่อจงท่านจะเป็น เอ ลบ
ได้ห้าแล้ว สำหรับ เอ ได้ห้าองค์ละ
บี มันไม่ได้เยอะหรอก อ่าเนี่ยใช่เนี่ยพระรอดเล็กเนี่ยเป็น เอ ลบ
ตลอด
นะใกล้แล้วนะครับท่านผู้ชมใกล้แล้วนะครับเหลือแค่นี้ละ
นี่ ของอะไรนะ
กองเล็กแล้ว เนี่ยพระพวกนี้บางทีเนี่ยสวยแต่รูป
ของหลวงพ่อกลวยหรือเปล่า
พุทธคุณไม่มีเยอะเงี้ยบีลบเงี้ย ลูกศิษย์ผมก็ไม่ใส่กัน เฮ้ยแล้วมันยังไงวะเนี่ยจะเขียนยังไงเนี่ยวันชัย องค์นี้เป็น C อ่ะ ส่วนองค์นี้เป็น B ลบอ่ะเขียนยังไงวะ
ที่
เขียนยังไงอ่ะวันชัยอาจารย์อาจารย์ วันชัยเล่นใส่ถุงเดียวกันมาเนี่ย มีถุงใหม่ไหม
พี่ใหญ่ของอะไร เขียนไปอย่างเดียวเลย
เนี่ยมันก็อย่างนี้ไง
อืม
อยู่ใกล้กันเนี่ย B ลบ กับ C เนี่ยเขียนคนละด้านกันเนี่ย B กับ C องค์นี้แรงกว่า
องค์ขวามือ
อืมองค์ซ้ายดิ องค์นี้เป็น C องค์นี้เป็น B บวกต่างกันเยอะเลยไหมคนละขั้นกันเลย ถ้าใส่ถุงเดียวกันแล้วมันยาก อันนี้พระใหม่
ฝั่งฝั่งนี้ B บวกใช่ไหม
อืม
เขาออก
B บวกอันนี้พระซุ้มกอฮะ อันนี้เป็น C อ่าจะเสร็จแล้วผมก็เหนื่อยแย่แล้วเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยไม่เหนื่อยโดนเข้าไปสี่ร้อยองค์เนี่ย แทบร่วงเหมือนกัน ถ้ามาหลายๆคิวเนี่ยผมไล่กลับเลยไม่นัดเลยไม่ให้คล้องนัดเพราะว่าถ้ามาเยอะไงต้องบอกจำนวนผมด้วย ว่ามาตรวจเยอะขนาดไหนเพราะถ้ามากเยอะๆมากผมไม่ไหว มันใช้พลังจิตเยอะไงเพราะมันใช้เป็นชั่วโมงเมื่อกี้ดูตั้งแต่ นะพระพิรุณไปเลยไหมวันชัยไม่ตกเลยเมื่อกี้จะตกท่านจะตกท่านไปแล้ว เห็น อ่าท่านอนุโมทนาบุญ อันนี้บุญจริงๆสิ่งที่ผมทำเนี่ยบุญจริงๆนะเพราะว่าเงินรายได้ตรวจพระทั้งหมดนะ ให้พวกเขาโอนเองเลยนะ ผมไม่จับเงินเลยโอนไปเลี้ยงอาหารเด็กวัดดอนจันทร์ นะอ่านี่เป็น B บวกซุ้มกอสวยๆเนี่ยเป็น B บวกนะ ใครมา โอ้ยใกล้เสร็จแล้วไปหมดแล้วของที่ศักดิ์ทำหมดแล้ว
โอ้ ผมไม่เห็นไลฟ์สดก็เลยไอ้นี่อาจารย์เอ๊ะทำไมไม่เห็นไลฟ์สดต่อ
ก็เขาไม่ขึ้นนะอาจารย์ขึ้นไม่ได้กล้องอาจารย์ไลฟ์ไม่ได้
ไม่ของวันชัยไม่ได้เห็น
ก็วันชัยยุ่งอยู่ไงจัดพระอยู่เรียงพระแตะแปะฉลากให้อาจารย์อยู่ยุ่งอยู่ เขาเลยไม่ไลฟ์ ใช่ป่ะ
ครับผม
ยุ่งไงเขาไม่ได้เขาไม่ถ้าอาจารย์ไม่มีใครช่วยมันยิ่งช้า เพราะนั้นมันไลฟ์ไม่ได้
โอ้แบ่งกันแล้วใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
เออองค์นี้เขาท่า
แบ่งกันแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
แบ่งแล้วแบ่งแล้ว
เออ
แบ่งกันแล้วแบ่งกันหมดแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วของเอาพระขึ้นไปห้องไปแล้ว <coughs> ไปกกไปกอดแล้วพระของอ่ะ
โอ้ได้คนละกี่เป็นร้อยมั้งอาจารย์
เอลบ เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
ทั้งหมดร้อยสี่สิบสี่อ่ะ พระแท้จากสี่ร้อยองค์อ่ะ จากประมาณเกือบสี่ร้อย
ได้ระได้ระดับ A มาหก
โอ้สี่ร้อยองค์
เขาบอกเขาจะเลิกเล่นพระแล้วเขาพอแล้วเขาอิ่มตัวแล้วจริงป่ะ
จะหาแต่องค์แรงๆ
จะหายังไงองค์แรงๆหาไงวะ
หาจับเอาทีละองค์ทีละองค์
อดิศักดิ์ มันยากเออต้องหาทีละองค์
ยากยากอาจารย์ยาก
ยากมันชัยเอ้ย พระแรงๆนะไม่มีให้ใจเห็นง่ายๆหรอกเจอง่ายหรอก อาจารย์ยังไปหายังไม่เจอเลยจะต้องจับเอาองค์ที่มีเท่านั้นกลับมา นึกออกไหมมันจะไปเลือกยังไงอ่ะกว่าจะเจอ A เดินน่องโป่งเลยนะเพราะนั้น B เบอร์
อันนี้ A
B บวกอะไรก็ต้องเอามาก่อนถูกไหม
A ลบใช่ไหม
ใช่ใช่ มันไม่ได้ไปเจอดังที่เราหวังได้ง่ายๆหรอกพระเขากระจายอยู่ทั่วประเทศ ถามว่าเจอไหมพระแท้เจอเจอแน่นอน ยังเจออยู่มีนะฮะ เพราะว่าตราบใดที่เซียนพระกลับสารระบบไปหมดแล้วเนี่ยพวกเราเจออยู่แล้วล่ะ เหรียญหลวงพ่อกันมัน
ใช่
ยังเจอเลยไหมหลวงพ่อกันในเอบวกนั่นน่ะ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
เอบวก ยังมีโอกาสเจอ
ไอ้บวกเนี่ยอาจารย์
แล้วแล้วถ้าถ้าอดิศักดิ์เจอเงี้ยอดิศักดิ์จะขายได้ไง เซียนมันไม่ได้ใช้สารระบบนี้เห็นไหมมันก็ต้องรออาจารย์ดังแล้วถึงฝากขายได้หลายเป็นล้านเป็นอะไรแล้วเงินมาทำบุญครึ่งหนึ่ง อย่างนั้นล่ะ มันต้องช่วยกันทำให้อาจารย์ดังอาจารย์ก็พยายามช่วยตัวเองเล่น TikTok จนแพ็กเกจเน็ตหมดอ่ะคิดดูดิ
อันนี้ B บวก
พยายามอ่ะเออ B บวก
B บวก
B ลบ B ลบ
B ลบ
ก็นี่ก็ พอดีแท็กเพื่อนก็แชร์ ให้เขาดูอยู่อาจารย์
อืม อันนี้ไม่ต้องตรวจอะใหม่ อ่ะหลวงพ่อเงินนี่ตรวจให้ใหม่ก็ เผื่อใครจะไปใส่เออใหม่เกินเนี่ยหลวงพ่อเงินนี่ยังเออยังโอเคน่าใส่
นี่ใหม่ใช่ไหม
อ่า B บวกหมดแล้วจบแล้วนะฮะท่านผู้ชมใน YouTube ทั้งหมด แบ่งกันทั้งหมดเอ่อ
เจ็ดสิบสอง
คนละเจ็ดสิบสองได้แท้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่องค์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่องค์จากพระทั้งหมดที่นำมาตรวจเนี่ยน่าจะประมาณสามร้อยกว่า สามร้อยห้าสิบอัพอ่ะแต่ไม่เกินสี่ร้อย
อันนี้มันร้อย
ประมาณเท่าครึ่งหนึ่งอ่ะ
ร้อยยี่สิบหก
ประมาณครึ่งหนึ่งครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้ากับการตรวจพระเพื่อการกุศลครับมีสองแบบคือหนึ่งแบบที่คุณตรวจน้อยองค์ละห้าสิบบาทเงินทั้งหมดโอนไปสู่วัดดอนจันทร์ไปเลี้ยงอาหารเด็กพิการอนาถาเด็กกำพร้านะฮะ กับอีกส่วนเอกอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณมีพระเยอะแบบวันชัยเนี่ยเอามาที่ไก่กองเลยสามสี่ร้อยองค์เราก็จะตรวจมาเจอพระแท้แล้วแบ่งกันใส่กล่องทึบจับ นะโดยคุณเป็นคนจับคนเดียวผมไม่จับ นะเพราะผมมีญาณสมาบัติตาทิพย์อะไรผมมองทะลุกล่องหมดนะผมจะไม่ทำในสิ่งที่เอาเปรียบคนนะเพราะฉะนั้นให้ลูกศิษย์เขาจับให้เจ้าของพระเขาจับเหลือเท่าไหร่ผมเอาเท่านั้น ก็คนละครึ่งนะครับแต่ให้เขาจับก่อนแต่เขาก็จับโดยไม่เลือกเหมือนกันคือบุญญาไงพระอยากไปอยู่กับใครนึกออกไหมตามนั้นเลยกล่องทึบวันชัยคว้าเป็นกำนะวันชัยไม่ได้จับทีละองค์นะเมื่อกี้วันชัยจับทีละห้าองค์เจ็ดองค์แล้วคล้องนับเป็นกองกองละห้าแล้วรวมกันมาเป็นสิบสิบเจ็ดกองเจ็ดสิบ แล้วเศษอีกสี่องค์ จับกันอย่างนั้นเลยนะครับนี่คือความยุติธรรมครับท่านใดสนใจจะตรวจพระการกุศลครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สองโทรนัดคิวมาที่สิทธิ์คล้องนะฮะสิทธิ์เอกผมตอนนี้ นะจะจัดคิวให้คุณยกเว้นวันโกนกับวันพระมาได้เลยครับ อาจารย์หนุ่มพุทธคุณตอนนี้อยู่แถวแถวห้วยขวางนะครับกรุงเทพนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยอย่างอดิศักดิ์เนี่ยเขาก็อยู่มุกดาหารเขาก็ส่งเป็นกล่องพัสดุมาก็มี เขาส่งกล่องพัสดุให้ก็มีนะครับเพราะนั้น ถ้าไว้ใจนะศิษย์ลูกศิษย์ส่วนมากเขาจะไว้ใจผมเพราะมาตรวจมันมีพยานไง มีหลักฐานมีการไลฟ์สดมีการบันทึกภาพเลยนะไม่ต้องกลัวเลยว่าพระคุณจะหายถ้าหายก็คือหายจากไปรษณีย์ส่งไปไม่ถึงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับก็ลาไปก่อนครับนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากอาจารย์หนุ่มพุทธคุณสามมิติครับ Facebook หนุ่มพุทธคุณสามมิติช่วยชาตินะฮะหนุ่มพุทธคุณสามมิติเว้นเคาะหนึ่งแล้วก็พิมพ์คำว่าช่วยชาติก็จะเจอรูปนักรบโบราณนะใส่ชุดแบบพระนเรศวรนะนะครับแล้วก็ดูกิจกรรมการกุศลก็ทาง YouTube ฮะ มีเอ้ย วันชัยเอ้ยมี <laughs> หล่นดังตุ๊บตุ๊บตลอดมือถือได้เจ๊งพอดีนะ <coughs> YouTube ก็มีสามช่องก็คือหนึ่งมีช่องสองพุทธคุณสองมีช่องอาจารย์หนุ่มพุทธคุณมีช่องหนุ่มพุทธคุณสามมิตินะฮะช่องหนึ่ง ช่องแรกครับ YouTube ช่องสองพุทธคุณพิมพ์ว่าช่องสองพุทธคุณเข้า YouTube พิมพ์หนุ่มพุทธคุณสามมิติแล้วเข้า YouTube พิมพ์เรื่องเหลือเชื่ออาจารย์หนุ่มพุทธคุณมีทั้งหมดสามช่องทางให้คุณชมกิจกรรมการกุศลการแจแตะถ่ายพุทธคุณน้ำมนต์ที่แจกกันโรคระบาดพระเครื่องนะฮะการตรวจพระเพื่อการกุศลแล้วก็การจารรูปช่วยคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขียวเหลืองหรือแดงนะครับผมก็ช่วยมาหมดหลายคนแล้วนะครับเพราะนั้นท่านใดสนใจชมเข้าไปชมเลยครับนะครับทุกอย่างไม่มีการเก็บเงิน เก็บเงินก็คือเอาไปทำบุญละว่างั้นเถอะผมไม่ค่อยเอาเงินเข้าตัวเองหรอกนะครับเพราะว่าผมเป็นนักบุญของสายนี้ นะลาไปก่อนสวัสดีครับ